นักภาวนาหรือนักปฏิบัติธรรม มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะ นั่นคือเป็นผู้ใฝ่ธรรม ธรรมนี่ทอทหารนะคือใฝ่ปฏิบัติ หรือใฝ่ทำความเพียร ใฝ่ฝึกฝนอบรมตน ใฝ่ธรรมเนี่ย มันตรงข้ามกับ ใฝ่เสพนะหรือว่าใฝ่เอา อย่างมีคนจำนวนมากเนี่ยที่ทำเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากทำ แต่เพราะอยากได้ เช่นทำงานเนี่ย ก็ไม่ใช่เพราะว่าอยากทำงานแต่เพราะว่าอยากได้ เงินอยากได้ สิ่งเสพ นะได้เงินแล้วก็จะไปซื้อสิ่งเสพ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เพื่อมา สนอง หรือมาปรนเปรอตน หลายคนอย่างนักเรียนเนี่ยอยากเรียนเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า นักเรียนเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ใช่เรียนเพราะอยากเรียน นะแต่เพราะอยากได้เช่นอยากได้คะแนน หรืออยากได้รางวัลจากพ่อแม่นะ เดี๋ยวนี้พ่อแม่จำนวนมาก ก็ใช้รางวัลเป็นเครื่องล่อ ให้เด็กเรียนหนังสือ อันนี้คือความหมายว่า ใฝ่เสพนะหรือว่าอยาก ได้อยากเอา ซึ่งตรงข้ามกับอยากทำ นักภาวนาเนี่ยลองสังเกต นะตัวเราเองว่าที่เราทำเนี่ย มันทำด้วย ความอยากแบบไหน นะ อยากทำหรือว่า อยากได้อยากเอา บางคนนะ ที่ตั้งหน้าตั้งตาทำเพราะมันมี ความอยาก ได้อยากเอาเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจหรือเป็นแรงขับเคลื่อน เช่น ทำเพราะ อยากได้ความสงบ ในหัวในจิตใจมันมีแต่ความอยากอยากสงบอยากให้ นะ เกิดบรรลุคุณธรรมคุณวิเศษ นะทำไปทำไปเนี่ยใจเนี่ย มันวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้วนเวียนอยู่เรื่องความอยาก อย่างนี้ไม่เรียกว่าใฝ่ธรรมนะอย่างนี้เรียกว่าใฝ่เอา ใฝ่ธรรมเนี่ยก็คือว่า มีความพอใจที่ได้ทำ เมื่อความใฝ่ธรรมเนี่ยมันทำให้ใจเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน มีความพึงพอใจที่ได้ทำ แต่ถ้าใฝ่อยากใฝ่เอา นะ มันจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบหรือเมื่อไหร่จะ เกิดญาณปัญญารู้รูปนาม ถ้าในใจเนี่ยมันมีแต่ความอยากได้อยากเอาแม้จะเป็นสิ่งที่ประณีต นะไม่ใช่อยาก รวยนะอยากมั่งมี ก็ตามเนี่ย แต่มันก็ทำให้ เรานี่หลุดจากความเป็นนักปฏิบัติโดยเฉพาะในพุทธศาสนา นะ เพราะนักปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยนะ ใฝ่ธรรมนะ ความอยากก็มีคือความอยากทำความอยากมันมีสองอย่างนะ ถ้าอยากได้อยากเอานี่เรียกว่าตัณหา ถ้าอยากทำนี่เรียกว่าฉันทะ นะคนในโลกนี้ก็ ทำด้วยความอยากสองประการนี่แหละ นักปฏิบัติก็เช่นเดียวกันนะ ก็ทำด้วยความอยากสองประการนะส่วนใหญ่ก็ทำ เพราะอยากได้อยากเอา นะที่ทำบุญนะก็เพราะ อยากได้อยากเอานะ ที่มารักษาศีลก็เพราะอยากได้อยากเอาหรือภาวนาก็เพราะอยากได้อยากเอา นะมีส่วนน้อยนะที่ทำเพราะ อยากทำ ทำเพราะเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำทำเพราะว่า เกิด ความเข้าใจนะ และมีความสุขกับการที่ได้ทำ คนจำนวนมากมีความสุขเมื่อได้ เมื่อมี แต่คนส่วนน้อยนะมีความสุขเมื่อได้ทำนะ หลายคนทำงาน มีความสุขก็ต่อเมื่อเงินเดือนออก แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งมีความสุข เพียงเพราะ หรือทันทีที่ได้ทำ ยังไม่ได้อะไรเลยก็ไม่สนใจนะหรือว่าไม่สำคัญนะ เพราะมีความสุขที่ได้ทำแล้ว ก็คงเหมือนแม่นะมีความสุขที่ได้ดูแลลูก นะแม้จะเหนื่อยอย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะไม่มีเงินเดือนนะถึงแม้จะไม่มีคำยกย่องไม่ได้รับคำสรรเสริญ แต่ทำก็มีความสุขละอันนี้เป็น นะคุณสมบัติของผู้เป็นแม่ นะนักภาวนานักปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ลองถามตัวเราเองว่าที่เราทำเนี่ย นะทำเพราะอยากทำหรือทำเพราะอยากได้อยากเอา ใหม่ๆหลายคนก็ต้องใช้ความอยากได้อยากเอาเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเพราะว่า รู้สึกว่ามันยากมันลำบาก นะ ก็มีรางวัลเป็นเครื่องล่อรางวัลที่ว่านี้อาจจะไม่ใช่เป็นเงินทอง แต่จะหมายถึงความสงบหรือความสุขอันประเสริฐ ตอนนี้ยังไม่สุขแต่ก็หวังว่าทำแล้วมันจะสุข นะก็ต้องพยายามขับเคลื่อนด้วยความอยาก อยากได้อยากมีอยากเอาแต่ว่ามันทำให้เครียดนะมันทำให้ทุกข์ และยิ่ง มาภาวนาแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยถ้าอยากได้ความสงบเนี่ยมันยิ่งไม่ได้ความสงบ มันก็แปลกนะ ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ อยากให้ถึงไวๆก็กลับถึงช้า อยากได้ความสงบ แต่กลับได้ความฟุ้งซ่าน แต่พอไม่อยากได้ นะ มุ่งแต่การทำ น้อมใจอยู่กับปัจจุบันอยู่กับการทำในแต่ละขณะแต่ละขณะ ทำแต่ละครั้งมันก็มีความพึงพอใจที่ได้ทำ นะไม่ได้อยาก ได้อยากเอาอะไรเลยนะ ในหัวก็ไม่ได้มีแต่ความอยากสงบแต่แล้วเนี่ยมันกลับสงบเอง นะ อันนี้แยกแยะให้ดีนะระหว่างอยากทำกับอยากได้ หรือว่าใฝ่ทำ นะกับใฝ่เอา นอกจากใฝ่ทำแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะที่นักปฏิบัติ หรือนักภาวนาควรมีคือใฝ่รู้นะ ใฝ่รู้ ไม่ว่าทำอะไรก็รู้นะ กายเคลื่อนไหวก็รู้ อาบน้ำถูฟันก็รู้นะอันนี้คือรู้ตัว เดินก็รู้นั่งก็รู้ นะ อันนี้แหละคือความหมายอันหนึ่งของความใฝ่รู้ คือไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับกาย หรือว่า อะไรเกิดขึ้นกับใจนะ ก็รู้อย่างเดียวนะรู้ไปหมด นะกายเดินกายเคลื่อนไหวก็รู้ นะใจคิดนึก หรือมีอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นก็รู้ ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะมันเป็นกุศลหรืออกุศล นะเป็นสุขหรือทุกข์เป็นความยินดีหรือยินร้าย นะเป็นความพอใจหรือไม่พอใจ เป็นความ ปลาบปลื้มปิติหรือความเสียใจ เป็นความรัก หรือว่าเป็นความโกรธ ก็รู้นะรู้อย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะ ไม่ใช่เป็นผู้ใฝ่รู้นะ เช่นพอมีความโกรธเกิดขึ้นนะก็เกิดไม่พอใจขึ้นมา หรือว่า ปล่อยให้ความโกรธมันเผาลนใจ แทนที่จะรู้ก็เข้าไปอยู่นะ แทนที่จะเห็นก็เข้าไปเป็น จะรู้ได้มันต้องเห็นก่อนนะ ถ้าไม่เห็นมันก็ไม่รู้ นะ ยิ่งถ้าเข้าไปเป็นด้วยแล้วเนี่ยมันไม่มีทางรู้เลยนะ นักภาวนาเนี่ยนะต้องใฝ่รู้แบบนี้แหละ คือ รู้ตัวอยู่เสมอไม่ว่า กายเคลื่อนไหวนะหรือว่า รู้ เมื่อมีอาการต่างๆเกิดขึ้นกับใจนะ มันมีความแตกต่างกันมากนะระหว่างรู้กับการเข้าไปอยู่เข้าไปเป็น แม้แต่ความทุกข์ก็เหมือนกันนะมีทุกข์เกิดขึ้นไม่ว่ากับกายก็ใจกับกายกับใจเนี่ย นะ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือรู้ และที่จริงก็ แค่รู้อย่างเดียวนี้ก็พอแล้ว นะแต่ส่วนใหญ่นะไม่ได้รู้ เข้าไปเป็นซะละ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์องค์ปัจจุบันท่านบอกว่าคนเราเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ทุกข์นะ แต่เรามีหน้าที่รู้ทุกข์นะต่างกันมากเลยนะ ส่วนใหญ่พอทุกข์แล้ว พอทุกข์เกิดขึ้นก็ เป็นผู้ทุกข์เลยนะ แต่ถ้าหากว่า เป็นผู้ใฝ่รู้นะทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ทุกข์นะมันไม่ใช่เป็นทุกข์ ซึ่งมันก็ต้องมีสติมีความรู้สึกตัวนะ และยิ่งเป็นผู้ใฝ่รู้แบบนี้ความรู้สึกตัวก็จะ เจริญงอกงามขึ้นสติก็จะทำงานไวขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปหมดนะแล้วก็รู้เฉยๆนะหรือรู้ซื่อๆนะ คือนอกจากไม่บ่นไม่โวยวาย นะ หรือเข้าไปเป็นมันแล้วเนี่ยก็ เวลาเกิดขึ้นก็รู้อย่างเดียว มีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นความ ยินร้ายเกิดขึ้นก็รู้เฉยๆนะไม่ต้องเข้าไป คล้อยตาม ไขว่คว้ามันหรือว่าผลักไสมัน นะมีความดีใจนะก็ไม่ไขว่คว้ามีความเสียใจก็ไม่ผลักไส นะมาตั้งหลักเป็นผู้รู้นะรู้อย่างเดียวรู้ซื่อๆนั่นเนี่ยคือความหมายของผู้ใฝ่รู้นะ คือ พอใจที่จะรู้นะไม่ใช่เข้าไปเป็น ไม่ใช่เข้าไปผลักไสหรือไขว่คว้า อารมณ์ที่เป็นอกุศลก็ไม่ผลักไสอารมณ์ที่ น่ายินดีนะก็ไม่ไขว่คว้าหรือเข้าไปยึดติดมัน ให้เข้าใจนะใฝ่รู้เนี่ยคืออันนี้ นะ ส่วน เป็นผู้ใฝ่ค้นคว้าอันนี้ก็มีประโยชน์ นะแต่ไม่ใช่ค้นคว้าจากตำราอย่างเดียว บางที ที่สำคัญกว่านั้นคือการมา รู้จักหาความรู้เนี่ยจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายและใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกายและใจไม่ว่าสุขหรือทุกข์นะดีหรือร้ายนะ มันรู้แล้วแต่สอนเราได้ทั้งนั้นนะ มันสามารถจะให้ความรู้กับเราได้ทั้งนั้น นะความเจ็บความป่วยมันก็สอนเราได้เยอะแยะ นะ สอนให้เรา เห็นสอนให้เรารู้นะ ถึงความไม่เที่ยง ของสังขารของความแปรเปลี่ยนของสิ่งต่างๆ หลายคนเนี่ยพอเจ็บพอป่วยก็บ่นก็โวยวายนะ อันนี้ก็เรียกว่า ไม่ใช่ผู้ใฝ่รู้ละนะ แต่ว่าเข้าไปเป็นซะละ แล้วเป็นแบบนี้เป็น มันก็มีแต่จะทำร้ายตัวเอง แทนที่จะป่วยแต่กายก็ป่วยใจด้วย นี่เรียกว่าซ้ำเติมตัวเอง แต่ถ้าเป็นผู้ใฝ่รู้นะมันจะถอนจิตออกมาจากการ นะ เป็นผู้ป่วย นะ กายป่วยไปนะแต่จิตเนี่ยกลับฉลาดขึ้นนะได้ความรู้มากขึ้น ในเรื่องของสังขาร อาจารย์พุทธทาสท่านก็เตือนนะก็บอกอยู่เสมอว่า นะป่วยทุกครั้งนะก็ให้ฉลาดทุกครั้ง ฉลาดในที่นี้คือมีความรู้ นะเรื่องกายหรือแม้กระทั่งเรื่องใจ มีความรู้เรื่องกายก็หมายความว่าเห็นว่ากายมันก็ไม่เที่ยงกายนี่มันก็เป็นตัวทุกข์ เต็มไปด้วยทุกข์นะแม้ตอนนี้ดูเหมือนสุขแต่ว่ามันมีความทุกข์ซุกซ่อนอยู่พร้อมจะแสดงตัว เมื่อเวลาผ่านไป สุขก็หายไปทุกข์ก็มาแทนที่ ทำให้เจ็บทำให้ป่วย นะส่วนรู้เรื่องใจก็คือรู้ว่าเนี่ยไอ้ป่วยกายนี่ไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่พอป่วยใจนี่ มันหนักมากเลย นะป่วยใจเมื่อไหร่นี่ก็เหมือนกับว่าทุกข์คูณ2คูณ3เลย นะถ้าไม่เป็นผู้ใฝ่รู้ก็ไม่เห็นนะ แต่เป็นผู้ใฝ่รู้ ก็จะหมั่นพิจารณา แล้วก็หมั่นหาความรู้ จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายและใจ มันจะไม่ขาดทุนนะเพราะว่าป่วยกายนะแต่ว่าได้ปัญญา แต่ถ้าไม่ใช่ผู้ใฝ่รู้นี่ นะมันขาดทุนมันทำร้ายตัวเอง ซ้ำเติมตัวเองนะป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจ เงินหายของหายทรัพย์สมบัติถูกโกงก็เหมือนกันนะ มันก็สอนธรรมสอนความจริงให้กับเรามากมาย สอนว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง นะสอนให้รู้ว่าไม่มีอะไรที่มันเที่ยงแท้แน่นอน ถ้าเป็นผู้ใฝ่รู้เนี่ยก็สามารถจะ ได้ความรู้นะจากเหตุการณ์เหล่านี้ นะเสียเงินเสียของนะแต่ว่าใจนี่ได้ปัญญา ก็กลับกลายเป็นว่าหักลบกลบหนี้กันแล้วปรากฏว่ามันกำไร เพราะว่าของหรือเงิน นะหายไป มีเงินก็ซื้อใหม่ได้ แต่ว่าไอ้ปัญญานี่ หรือความรู้อย่างนี้เนี่ย มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ ปัญญาถ้ามีแล้วเนี่ยมันก็ช่วยแก้ทุกข์ได้ส่วนสมบัติทรัพย์สิน แม้จะหามาด้วยความเหนื่อยยาก ได้มาแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ทุกข์ได้ นะ อาจจะแก้ทุกข์ได้ในบางเรื่องเช่นเจ็บป่วยก็เอาเงินนะไปซื้อค่ารักษาไปซื้อยาไปซื้อการรักษาพยาบาล แต่ถ้าอกหัก นะหรือว่า คนรักล้มหายตายจากไปไอ้เงินที่มีมันช่วยอะไรไม่ได้เลยสักอย่างที่จะทำให้ ความทุกข์ใจมันหมดไปได้ ทุกอย่างนี่ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ไม่ว่าดีหรือร้ายนี่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะ มีประโยชน์ทั้งนั้น และประโยชน์อย่างนี้คือมันสอนเรา มันให้ความรู้กับเรา ความรู้โดยเฉพาะในเรื่องไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์ภายนอกนะที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าคนรัก ของรัก ชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ แม้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกายและใจของเราก็เช่นเดียวกัน มันสามารถจะให้ความรู้ มันสามารถจะสอนธรรมหรือว่าแสดง สัจธรรมให้กับเราได้ ตั้งแต่เบื้องต้นนะจนถึงลึกซึ้งที่สุด นะความโกรธความเศร้านะความหงุดหงิด ที่เกิดขึ้นเนี่ยในใจเนี่ย มันก็สอนเราได้นะ อย่างน้อยๆก็สอนให้เรารู้ว่าลักษณะอาการของมันเป็นอย่างไร ความโกรธนี่ลักษณะอาการเป็นอย่างไร ความเศร้าลักษณะอาการเป็นอย่างไร นะความหลงที่เรา ไม่ค่อยชอบนะ มันก็ สอนเราได้นะเกิดขึ้นแต่ละครั้งมันก็สอนเราว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ นะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งไร้ค่าไร้ประโยชน์อย่างเดียว ไม่ใช่แม้กระทั่งความผิดพลาดด้วยหลวงพ่อคำเขียนนั่นเคยบอกว่าความหลงเนี่ยไม่ใช่ผิดนะ มันคือความรู้ หรือมาให้ความรู้กับเรา ความรู้ตั้งแต่ว่า ความหลงเนี่ยหน้าตามันอย่างนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้ นะถ้าเราเห็นถ้าเราจดจำได้เพราะว่าเจอมันบ่อยๆพอมันเกิดขึ้น ครั้งต่อไปเราก็จะจำมันได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยจำ เพราะไม่เคยสังเกตไม่เคยดู เกิดขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง นะตั้งแต่เล็กจนโตจนเฒ่าเนี่ย นะก็ไม่เคยรู้จักมันเลยเพราะว่าไม่เคย สังเกตหรือดูมัน แต่ถ้าเกิดว่ามันสังเกตมันดู เราก็รู้ว่าหน้าตา หรืออาการของความหลงเป็นอย่างนี้พอมันมา ครั้งต่อไปเราก็จะ รู้ทันได้ไวขึ้นไวขึ้น ความโกรธก็เหมือนกัน โกรธแต่ละครั้งนี่มันสอนเราได้นะ สอนว่า หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ นะมัน มีผลต่อจิตใจอย่างนี้อย่างนี้ มันทำให้เกิดความหลง อย่างนี้อย่างนี้ นะถ้าเราหมั่นสังเกตมันนะหรือเป็นผู้ใฝ่รู้เนี่ย เราก็จะรู้จักมันดีขึ้น เมื่อมันมาครั้งต่อไป เราก็จะรู้ทันมันไวขึ้น แต่คนส่วนใหญ่ปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้น นะเป็นหมื่นหมื่นครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้ความรู้จากมันเลย ไม่เคยได้เรียนรู้อะไรจากมันเลยนะเพราะเข้าไปเป็น นะไม่ใช่มันสังเกตมัน แม้มาปฏิบัติธรรม นะ ก็วางท่าทีวางใจไม่ถูกกับความโกรธ มันเกิดขึ้นก็พยายามผลักไสมัน นะแทนที่จะรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆรู้เฉยๆก็ดูมันเห็นมัน อย่างนี้จะได้ความรู้ แล้วก็จะรู้ทันมันไวขึ้น นะ เมื่อมันเกิดขึ้นครั้งต่อไปนะก็จะ ไม่ปล่อยให้มันเผาลนจิตใจคลองจิตคลองใจได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน นะ ถ้าทำแบบนี้ยิ่งเกิดบ่อยๆนะ ไม่ว่าความโกรธความเศร้าเนี่ย มันก็ยิ่งดี ก็คือทำให้เราฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้นในเรื่องของความโกรธในเรื่องความหลง แต่ว่าเป็นเพราะเรานะไม่ค่อย มีท่าทีเป็นผู้ใฝ่รู้แบบนี้ หรือไม่ค่อยสังเกตดูมัน มันเกิดขึ้น บ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งโกรธง่ายมากเท่านั้นอย่างคนแก่จำนวนมากเนี่ยผ่านความโกรธเจอความโกรธมาเป็นหมื่นๆครั้งแล้ว พอโกรธครั้งหน้านี่ยิ่งโกรธง่าย โกรธง่ายโกรธเร็ว ที่จริงอะไรที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเราต้องฉลาดในสิ่งนั้น นะ ถ้าเราเจอคนที่ชอบโกงเงินเรานะ เราเจอบ่อยๆเนี่ยเราก็รู้ทันนะรู้ทางของคนเหล่านี้ แต่ทำไมความโกรธมันเกิดขึ้นกับเราบ่อยๆเรากลับ พลาดท่าเสียทีมันง่ายขึ้น นี่เพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่เป็นผู้ใฝ่รู้ ถ้าใฝ่รู้แล้วเนี่ยยิ่งเกิดขึ้นยิ่งฉลาด แม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ ดูเหมือนไม่ดีก็ตามนะเช่นความโกรธ ความเศร้า ความหลง ความเจ็บความปวด นะ ผู้ใฝ่รู้เนี่ยมันมีความหมายตรงนี้นะไม่ใช่ว่า หมายถึงเฉพาะผู้ที่ ชอบศึกษาค้นคว้าชอบอ่านหนังสือชอบศึกษาวิจัย อันนั้นมันเป็นเรื่องรู้นอกตัวนะ แต่ว่า หลายคนก็เป็นผู้ที่ใฝ่รู้ในเรื่องนอกตัวแต่เรื่องของกายและใจ นะไม่ค่อยใฝ่รู้เท่าไหร่ ใฝ่เป็นมากกว่า นะใฝ่เป็นหรือเข้าไปเป็นมัน นะ นั้นก็เลยเต็มไปด้วยความทุกข์นะ อย่างที่บอกนะทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นนะ รวมทั้งความทุกข์ด้วย นะทุกข์นี่ถ้าเกี่ยวข้องกับมันเป็นได้ประโยชน์นะ อย่างที่เราสวด ธรรมจักร กับพระวัตนสูตรเมื่อสักครู่เนี่ย อริยสัจข้อแรกคือทุกข์เนี่ย ทุกข์นี่มันมีประโยชน์นะถ้าเราเนี่ย รู้จักรู้หรือใช้ท่านใช้ว่ากำหนดรู้กำหนดรู้นี่ท่านใช้ว่าปริญญา ถ้าเราเมื่อทุกข์เกิดขึ้นเรารู้ทุกข์เนี่ยได้ประโยชน์ ตั้งแต่ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนี่รู้ทุกข์เนี่ยหมายความว่าหน้าตาเป็นยังไงมันเกิดจากอะไร นะ อย่าเป็นผู้ทุกข์แต่ให้เป็นผู้รู้ทุกข์นะนี่คือคุณสมบัติของผู้ใฝ่รู้ นะความโกรธความเศร้า นะ ความหงุดหงิด แม้กระทั่งความโลภ มันเกิดขึ้น แทนที่เราจะพลาดท่าเสียทีเพราะมันหรือเกิดทุกข์เพราะมันเรากลับได้ประโยชน์จากมัน เพราะว่าเราเป็นผู้ใฝ่รู้ นะมีสติรู้ทันมันนะเห็นไม่เข้าไปเป็น ทีแรกก็อย่างที่ว่านะเห็นลักษณะอาการของมันก่อนว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้อาการเป็นอย่างนี้ ปฏิบัติมานี่ต้องสังเกตเห็นความแตกต่างแล้วล่ะว่าระหว่างรู้กับหลงมันต่างกันอย่างไร นะไม่ใช่แค่เขียนต่างกันแต่ว่า สภาวะ มันต่างกัน นะถ้าเรารู้ว่าหลงนะลักษณะอาการเป็นอย่างนี้ เช่น นะมันทำให้ไม่รู้สึกตัวมันทำให้เบลอๆนะหรือว่าเห็นต่อไปว่ามันก็ไม่เที่ยง ผู้ใฝ่รู้ก็จะทำให้รู้ต่อไปว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร นะ นะมันสอนเรานะ มันสอนเราว่า หน้าตาเป็นอย่างไรลักษณะอาการเป็นอย่างไร มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย และถ้าปล่อยให้มันคลองใจมันจะนำไปสู่ผลอะไร นี่คือความรู้นะ คนเราถ้าเป็นผู้ใฝ่รู้นะไม่มีคำว่าขาดทุนไม่มีคำว่า ล้มเหลว ทำงานประสบความล้มเหลวก็ได้ความรู้ นะมันมีแต่ได้ ผู้ใฝ่รู้เนี่ยมันมีแต่ได้นะ คือได้ความรู้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเจ็บป่วยก็ได้คือได้ความรู้ได้ปัญญา ของหาย ก็ได้นะ ได้ความรู้ได้ปัญญาได้สติได้ความไม่ประมาท มันมีอะไรที่จะให้กับเราเยอะเลยทุกเหตุการณ์ทุกอย่าง นะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธารมณ์คือสิ่งที่น่ายินดีหรือเหตุการณ์ที่น่ายินดี ได้ลาภ ได้ยศ ได้สรรเสริญหรือว่าสุข รวมทั้งเหตุการณ์ที่น่ายินดีอย่างอื่นอีก ตรงข้ามคืออนิถารมณ์ เสื่อมลาภเสื่อมยศ นะนินทา หรือว่าทุกข์นะรวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆเช่นเจ็บป่วย พวกนี้มันมีประโยชน์ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า อย่างพระเจ้าตรัสว่าเนี่ย นะผู้ที่เห็นผู้ที่หาประโยชน์ ทั้งจากอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ได้เนี่ย นะผู้นั้นเนี่ย ตถาคตสรรเสริญว่าเป็นบัณฑิต และประโยชน์ที่อยากที่ได้อย่างนึงก็คือความรู้นะความรู้เกี่ยวกับ ตัวมันเอง นะ และความรู้เกี่ยวกับ สิ่งที่เรียกว่าสังขาร นั่นคำว่าผู้ใฝ่รู้เนี่ยนะมันจึงเป็นคุณสมบัติ ที่สำคัญของนักปฏิบัติธรรมมากเพราะถึงที่สุดแล้วเราปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา นะปัญญาไม่ได้เกิดจากไหนไม่ได้เกิดจาก การฟังหรือว่าการอ่าน อันนั้นก็สำคัญอยู่นะแต่สิ่งสำคัญก็คือเกิดจากการที่เราได้เห็นหรือได้รู้ด้วยตัวเอง ซึ่งเราปัจจัตตังนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ สองอย่างเนี่ยนะพยายามสะสมให้มีขึ้นมากๆในตัวเรา นะก็คือใฝ่ธรรมนะแล้วก็ใฝ่รู้ แล้วการปฏิบัติของเราเนี่ยจะไม่มีคำว่าสูญเปล่า มันมีแต่ได้ แม้กระทั่งทำแล้วเครียดนะทำแล้ว นะเกิดอาการ เกิดความทุกข์ขึ้นมาอ้าว ถ้ากลับมาตั้งหลักมาดูมันก็จะเห็นว่าไอ้ความเครียดก็สอน ว่าเราวางใจผิดสอนว่าเราทำด้วยความอยาก นะ หมายถึงอยากเอาอยากได้ ถ้ารู้แบบนี้เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนผิดให้เป็นถูก เช่นเดียวกันเวลาหลงนะแล้วเรากลับมา เป็นผู้ใฝ่รู้เฝ้าดูมันก็สามารถเปลี่ยนหลงให้เป็นรู้ได้ อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านก็ ย้ำอยู่บ่อยๆ เช้านี้ก็เพิ่งเท่านี้นะเอากราบพระ